ดีค่ะ พบกับพวกเราเมืองเหนือบ้านเฮา ค่ะวันนี้พวกเราจะพากันไปทัวร์
อุ้ยมันมาหันข้าม
อาหารกลางวันของเรานะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ไปกัน
สั่งส้มตำกันนะคะ เอาตำไทยใส่หมูยอหนึ่งค่ะ
เอาตำไทยแล้วก็เอายำลูกชิ้นด้วยค่ะ
งานนี้ของ
โอ้โห อร่อยไหมเพื่อน
อร่อยมาก
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ อธิบายหน่อย ส้มเปรี้ยว <laughs> เผ็ดหวานสรุปมันอร่อยไหมคะเนี่ย เพื่อนเพื่อนสองคนไม่กินหรอ เขาไม่ชอบหรอ โอ้โห จริงดิ ไม่ชอบจริงหรอคะ กินได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรคะ
ไปเก็บ มะนาวค่ะมะนาวของโรงเรียนเอาไปกินค่ะ
เอาไปทำอะไรเอ่ย <laughs> โรงเรียนของเรานะคะแบบผลไม้ทุกชิ้นคือเก็บได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงาะ
โรงเรียนก็เหมือนบ้านหลังที่สองค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะ เราจะมีวิธีการเลือกมะนาวยังไงบ้างคะเพื่อน
เราต้องเลือกหน่วย <laughs> ไม่เลือกลูกที่มัน เหลืองๆนิดๆค่ะก็เหลืองๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ
ไหนแบบนี้เหรอคะ ลูกเล็กแบบนี้ก็กินได้เหรอคะเพื่อน
มันต้องใหญ่กว่านี้ค่ะ แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้ว
หรอ แล้วเราจะได้กินไหมคะเนี่ย ไหนไหนไหน
นี่ก็ได้ค่ะ นี
โอ้โห
่
เราได้หนึ่งลูกแล้วนะ <laughs> วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่
พอค่ะกินลูกเดียวอ่ะ
โอ้โหมะนาวตกเต็มเลยทุกคนเห็นปะ เนี่ย เสียดายมาก มันไม่โฟอะ แต่บรรยากาศโรงเรียนคือแบบ โอ้โห ดีมาก เดี๋ยวเราไปทำอะไรต่อ
ไปเก็บเงาะ
ไปกันเถอะ เพื่อนมีเงาะไหม
มี
หน้าเพื่อนนี่คือแบบดีใจเวอร์ เอาแล้วเราจะเก็บยังไงเนี่ยดูทุกคนเงาะมันอยู่สูงมาก
เราต้องใช้ไม้
เงาะเยอะเต็มหมดเลยค่ะ ได้แล้วเหรอ
กินได้จริง
ไม่รอเพื่อนเหรอไม่เก็บไปให้เพื่อนเหรอเราอะ <laughs> โอ้โหเก็บ ค่ะสำหรับคลิปของพวกเรานะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดถ้าว่างก็จะรีบไปต่อให้ไกลแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารักไกลๆบ้านอยู่ไหนลองบอกได้กา